สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Arena Breakout นั่นเอง เป็นเกมมือถือ FPS สุดท้าทายที่ผู้เล่นจะเริ่มต้นการมีทรัพยากรและอาวุธพื้นฐานติดตัวอยู่น้อยชิ้น จากนั้นผู้เล่นนะครับจะต้องขวนขวายในการหาทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาตามกล่อง การปล้นผู้เล่นอื่นนะครับแล้วก็การเอาชีวิตรอดภายในเกม ผู้เล่นจะต้องวางแผนและตัดสินใจให้ดีนะครับเกมนี้เป็นเกมที่มีความสมจริงมาก มีระบบการปรับแต่งปืนสัมผัสประสบการณ์ในแผนที่ที่หลากหลาย แล้วก็สะสมทรัพยากรให้ร่ำรวยได้ ซึ่งเกมนี้ได้รับรางวัล Best Mobile Game Winner ในงาน Thailand Game Show 2023 ด้วยนะ เรามาเล่นเกมล่าเงินรางวัลกันนะครับ มีอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ที่ชื่อว่า BREAK ร้อย OUT ล้าน กิจกรรมนี้จัดตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาถึง 7 มกราโดยเราสามารถสมัครได้ที่อีเวนต์ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับจำกัดเวลาแล้วก็ในส่วนของตัว Challenge BREAK ร้อย OUT ล้านสมัครตอนนี้การลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทั้งผู้เล่นเดี่ยวนะครับแล้วก็ผู้เล่นทีมนะครับสำหรับคนที่มีทีมนะครับของรางวัลจะแตกต่างกันไป หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วผู้เล่นต้องเข้าไปในเกมไปทำการฟาร์มทรัพยากรออกมาให้มากที่สุดในแต่ละสัปดาห์นะครับผู้ที่ทำติดอันดับ 2,500 คนแรกในแต่ละสัปดาห์จะได้เงินรางวัล 20 บาทไปเลยสำหรับทีมนะครับผู้เล่นก็ต้องฟาร์มทรัพยากรออกมาให้มากที่สุดติดเป็น 30 ทีมแรกในแต่ละสัปดาห์เราก็จะได้เงิน 400 บาทเป็นของรางวัล ของรางวัลจะเป็นบัตรเงินสดจากแก๊ปส่งผ่านทางอีเมลนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับผู้เล่นที่ได้อันดับ 1 และอันดับ 2 จะได้ไปแข่งในส่วนของ Crazy Saturday ด้วยนั่นเองผู้ชมครับ แล้วก็ไปแข่งเราจะมีรางวัลที่ 1 เงินรางวัล 6,000 บาท แล้วก็ที่ 2 เงินรางวัล 4,000 บาท แล้วนอกจากนี้นะครับสำหรับผู้เล่นที่เล่นใน Saturday นะครับสามารถเอาชนะแล้วก็เอาทรัพยากรออกมาได้มากที่สุดนะครับจะมีรางวัลเพิ่มเติมด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากทั้งผู้เล่นเดี่ยวแล้วก็ผู้เล่นทีมกันเลย ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับว่าตัวเกมมันจะยากสักแค่ไหนเชียวนะท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมครับมีเสียงด้านหน้าอีกแล้วนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย จะโดนไหมเราจะโดนไหมเราจะวิ่งบวกอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยมีเสียงมาข้างๆครับ เฮ้ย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 มีเสียงมามีเสียงมา ไปนู้นแล้วไปนู้นแล้วเขาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาทางนี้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 อุ้ย อุ้ยโดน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  เฮ้ยเฮ้ยนายใจเย็น เฮ้ย เฮ้ยมันก็ยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม โอ้ยโดนอีกแล้วมาจากทางนู้น อ้าย my god เฮ้ยเกมนี้โอ้โห my god ครับผมตาแรกเราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับถ้าไม่แน่จริงก็ไม่น่าจะอยู่รอดในแมปนะมากันอีกแล้วท่านผู้ชมครับรอบนี้เรามาตัวเปล่านะเกมนี้ค่อนข้างเถื่อนนะถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะท่านผู้ชมบอกเลยค่อนข้างเถื่อนนะเราจะเห็นเราเมื่อกี้ที่เราโดนกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้เราเลยแบบมาตัวเปล่ามาพร้อมเกราะเฉยๆนะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเอาท่านผู้ชม หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดออกไปจากเกมนี้พร้อมทรัพยากรของเราได้นั่นเองท่านผู้ชม อย่างแรกคือเราวิ่งเลยนะ นี่เราจะเล่นเหมือนเกมมันง่ายใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ก็บอกว่าเกมง่ายก็โดนไปเห็นไหมครับ ภาพในเกมนี้แบบดูดีมากเลยนะครับแต่เกมค่อนข้างเถื่อนเลยนะผมไม่ใช่สาย FPS นะบอกเลยว่าค่อนข้างยากโดยส่วนตัวนะครับนะเล่นแล้วค่อนข้างกดดันกันเลยทีเดียว มีคนมาว่ะท่านผู้ชม มีคนมามีคนมา <laughs> พี่นอนลงไปดิพี่ นอนลงไปนอนลงไป เฮ้ย อาวุธเปล่านะ มาดูดิ เฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ตรงนั้น เราเล่นไปสปาย <laughs> คือมีอาวุธผมก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นคือเกมมันดูดีมากนะแล้วก็เล่นไปเล่นมาผมเล่นไป เล่นมาเริ่มแบบเริ่มหลอนนิดๆนะเพราะว่าเราอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับนะ เขาไปเรื่อยๆแล้วนะครับ คานเป็นงูไปเลยครับ โอ้ไม่ได้เสียงปืนว่ะ คือหลอนไปแล้วเนี่ย มีคนไหมวะ โอ้ย ท่านผู้ชมครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก วิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนดิ ปึ๊บ เดี๋ยวหาทางวิ่งขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับณขณะนี้ ตอนนี้ทางเกม Arena Breakout มีอีเวนต์ใหม่ชื่อว่า Break ร้อย OUT ล้านซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมมีโอกาสได้รับรางวัลนั่นเองเพียงแค่เข้าร่วมเราก็จะได้รับรางวัลกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมถึงวันที่ 7 มกราคมนี้รายละเอียดสามารถติดตามที่แฟนเพจ Arena Breakout ได้เลย เฮ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  โคตรโหดเลย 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 เอ้ยเก็บได้คนนึงนะครับ ไม่น่าจะใช่ผู้เล่นนะครับผมเราเก็บได้1 kill ขนาดนี้เราน่าจะเจอ ผู้เล่นหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ หยิบมาเลยตรวจสอบก่อนนิดนึง เฮ้ย คนเร็วๆดิ คนเร็วๆดิเฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> เฮ้ยรอบนี้ฟุกได้เฉยเลยนะครับหยิบมาให้หมดเลยหยิบมาให้หมดเลย โอ้ยโดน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 ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า หมอบแล้วจ้า โอ้โหมันเถื่อนกันจังวะ <laughs> โอ้ my god ท่านผู้ชมครับผม เกมนี้บอกเลยนะถ้าคุณไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ล้มเหลวกันอีกแล้วนะ นี่เราก็โดนฆ่าเราสามารถไปดู replay ได้นะครับท่านผู้ชมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเฮ้ยเขาเห็นเราแบบจ่าๆเลยนะ เฮ้ย นะครับเราสามารถกลับไปได้เลยนะแล้วดูผลลัพธ์นะผมนี่ครับผมอันนี้ก็ภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าภารกิจสำเร็จนะเราจะได้ตัวทรัพยากรมานั่นเองท่านผู้ชมครับทรัพยากรเอาไปขายได้ด้วยนะแล้วก็เวลาที่เราเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีอาการบาดเจ็บพวกนี้นะครับเราต้องไปทำการรักษาด้วยนะครับตอนที่เราจะไปเล่นใหม่นะอันนี้ก็จะเป็นสรุปคะแนนนั่นเองท่านผู้ชมครับเอาชีวิตรอดได้ประมาณ5นาทีกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะครับเขาโหดกันจริงๆเลยก็จะเห็นบรรยากาศตัวเกมกันไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวช่างผลิตปืนตรงนี้ด้วยนะครับนะก็คือเราสามารถประกอบปืนของเราเองได้อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมเลือก M4 นะครับแล้วกดยืนยัน เราก็มาเลือกเลยนะครับเราติดตั้งอะไรบ้างนะครับแล้วก็ของแต่ละชนิดนะครับที่ใส่เข้าไปมันจะเพิ่ม status ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับเอาตัวเลขบวกสีเขียวเยอะๆก็ดีนะแต่จริงๆก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะว่าอะไรช่วยอะไรนะครับนะ นี่ครับศูนย์เล็งนะก็ดูนะครับชิ้นนี้ไม่สามารถใส่ประกอบได้ อันนี้ใส่ไม่ได้นะครับชิ้นส่วนไม่ได้เข้ากันนะเราก็ไม่ต้องใส่นะครับเราไปใส่แบบนี้ นี่ครับดูนะ บวกมาแบบไหน ชอบแบบไหนอันนี้เครื่องประดับนะครับฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะครับสามารถติดตั้งได้เช่นกันนะครับพันท้าย ก็สามารถติดตั้งได้นะ นี่พันท้ายเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเราพอใจแค่นี้นะครับสมมุติว่าผมพอใจแค่นี้นะเรากดยืนยันนะครับแล้วเราก็สามารถประกอบตรงนี้ได้เลยนั่นเองผู้ชมครับเราก็จะได้อาวุธที่มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นในการประกอบใช้งานเนาะเพราะว่าแต่ละคนน่าจะประกอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วก็จะเห็นบรรยากาศตัวเกมกันไปแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับนะตอนนี้ตัวเกม Arena Breakout มีอีเวนต์ใหม่ชื่อว่า Break ร้อย OUT ล้านซึ่งมีกิจกรรมใหม่ที่ผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลเพียงแค่เข้าร่วมกิจกรรมโดยกิจกรรมนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมถึง 7 มกราคมให้กดติดตามเพจ Arena Breakout ไว้และสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดเกมสามารถโหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ